สวัสดีครับวัยรุ่นชาว Ma Let English ทุกคน คุณครูเองครับ วันนี้คุณครูมีเคล็ดลับเด็ดๆ มาฝากทุกคนเลย ใครที่กำลังรู้สึกว่า โอ๊ยภาษาอังกฤษนี้มันยากเย็นเหลือเกิน หรือทำไมศัพท์มันเยอะแยะไปหมดจำก็ไม่หมด หรือทำไมบางคำมันคล้ายกันไปหมดเลย แยกไม่ออก ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นล่ะก็ แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะช่อง Ma Let English แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ โลกแห่งภาษาอังกฤษแบบที่รับรองว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน วันนี้คุณครูจะพาไปพิชิต กลุ่มคำศัพท์ที่คนส่วนใหญ่สับสนกันบ่อยมากๆครับ เป็นกลุ่มคำที่เกี่ยวกับ Cavalry หลายคนอาจจะงงว่า Cavalry เนี่ยมันคืออะไร เกี่ยวอะไรกับศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ใจเย็นๆครับวัยรุ่น เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ฟัง พร้อมกับเปิดเผยเคล็ดลับการใช้คำศัพท์เหล่านี้ให้ถูกต้องเป๊ะปัง ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงการใช้งานในประโยคจริง หรือแม้แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รับรองว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะกลายเป็นเทพศัพท์กลุ่มนี้ไปเลยทันที ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองดูครับ ห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เพราะทุกวินาทีมีแต่ความรู้และความฮาที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณวัยรุ่นแบบจัดเต็ม เอาล่ะครับวัยรุ่น มาเริ่มต้นกันด้วยความทุกข์ทรมานใจของพวกเราก่อน คุณครูรู้ดีว่าหลายคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับกำลังจะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ แต่ดันไปเจอคำที่มีความหมายคล้ายกันเต็มไปหมด เอ๊ะ คำนี้แปลว่าอะไรนะ แล้วคำนี้มันต่างกับคำนั้นยังไง บางทีก็เอาไปใช้ผิดผิดถูกถูกๆ จนโดนเพื่อนแซว หรือไม่ก็ทำเอาเสีย self กันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ อย่างกลุ่มคำวันนี้ Cavalry เนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือทหารม้าอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วมันมีคำอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ที่ใช้ในบริบทที่แตกต่างกันออกไป เหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบภาษาอังกฤษ ที่เต็มไปด้วยกับดักและกับระเบิด ที่เราไม่รู้ว่าคำไหน
ยังไม่จบ ไปดูคลิปเต็มในช่องได้เลย